ว้ายไฟไหม้ด้วยค่ะ <coughs> ล้อเล่น วันนี้เรามาอยู่กันที่ WeCare Auto สาขาบางนานะครับ
แล้วพี่มาทำอะไรเหรอคะ
พี่มาซักผ้ามั้ง
ก็ที่พี่มาที่นี่เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นเด็ดๆ โปรโมชั่นถ่ายน้ำมันเครื่อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิดแล้วครับ โปรโมชั่นถ่ายน้ำมันเครื่อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
คือเรื่องของเรื่องก็คือตามมาจาก TikTok นั่นแหละ
อย่าว่าอย่างนั้นงี้เลยเห็นแก่ของถูก ก็เลยพุ่งตัวมาที่นี่เลยครับ และในโปรโมชั่นเนี่ยเขามีของแถม เก้า รายการ มูลค่ารวม สามพันห้าร้อย บาท มีอะไรบ้างไปดูกันครับ อย่างแรกก็คือปล่อยให้เขาล้างรถไปเลยไอเราก็ไม่อยากยืนรอไงมันร้อนก็เลยมาห้องรับรองลูกค้า ที่นี่มีแอร์เย็นฉ่ำที่นั่งสบายแถมมีของกินด้วย อันนี้ก็แอบลงมาเช็คนะครับเขากำลังดูดฝุ่นเลย อุ้ยอุ้ยควันอะไรอ่ะ น่าจะเป็นฝุ่นนะ ล้อเล่นเขาก็คือสตรีมช่องแอร์ทุกคน และนี่ก็คือช่วงต้นคลิปที่บอกว่าไฟไหม้นั่นเอง ไม่ใช่ไฟไหม้นะครับ อันนี้คือพ่นห้องเครื่องกันหนูและแมลง แถมยังฆ่าเชื้อโรคได้อีกด้วย และก็มาตรวจภายในกันครับ เฮ้ยเขาก็ตรวจ สามสิบ รายการเลยทุกคน
อย่างเช็คลูกปืนเช็คคันส่ง หรือว่าจะฟังเสียงลูกกอกโอ้ยพูดภาษาไทยไม่ชัดแล้ว
หรือจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่อง
เติมลมไนโตรเจน
พอทำเสร็จทุกอย่างเขาก็จะมี คิว ซี ตรวจเช็คอีกรอบนึงนะทุกคน นี่คือ before และ after นะ บอกเลยว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ WeCare คุ้มสุด หรือเปลี่ยนที่ไหนก็ไม่คุ้มเท่า WeCare
พูดได้คำเดียวว่าต้องมา
ใครที่อยากมาเนี่ยตอนนี้ WeCare เขาเปิด สอง สาขานะครับ สาขาบางนาแล้วก็สาขานวมินทร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า